ดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมื่อสักครู่สุคนเนาะจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวจันทร์บ้านนา channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะจ้ามื้อนี้สาวจันทร์สิพาพี่น้องมาเก็บผักคาดไปใส่แกงอ่อมกบเนาะจ้าเนาะพี่น้อง แกงอ่อมกบมื้อนี้สาวจันทร์สิพาพี่น้องไปแกงแบบว่าคนลาวหรือว่าคนอีสานแกงกันเนาะจ้าเนาะก็สิเป็นหน้าตาแบบใดก็รอติดตามเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันทร์ในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อจ้า นี่เนาะจ้าพี่น้องผักคาดเฮากับหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ ใครเคยกินก็เม่นมาบอกสาวจันทร์เด้อจ้าดอกสิเป็นดอกสีเหลืองๆเนาะจ้ารสชาติมันก็สิเวลาเฮาลวกกินหรือว่ากินสดๆก็สิมีรสชาติเย็นเนาะ ผักชนิดนี้ก็ มีคุณประโยชน์หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แก้ท้องผูกท้องอืดได้เนาะเวลาเฮากินไปก็สิมีรสชาติ สีเย็นๆหรือว่าถ้าผู้ที่บ่มักกินก็สิออกสีหืนๆเนาะ แต่สำหรับสาวจันทร์แล้วแม่นมักกินเนาะพี่น้องถ้าใส่พวกแกงอ่อมจังซี่ค่ะ อ่อมปลาดุกบ่อ่อมกบบ่จังซี่เนาะจะมีกลิ่นแบบ ว่ากลิ่นหอมเฮ็ดให้อาหารคาวหั่นบ่มีรสชาติคาวหรือว่ามีกลิ่นคาวเนาะจ้ะ บางทีสาวจันเลิกงานมากะมาเก็บกะมันมืดเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เลิกงานไวก็เลยว่าโอ้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ว่าการที่เฮาใช้ชีวิตอยู่ในไทยก็บ่ต่างกับอยู่บ้านปานใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสาวจันก็ บ่ได้อยู่ในเมืองเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา หาผักหาหน่อไม้กินตามป่าเวลาวันหยุดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง งามบ่จ้า กำลังเป็นดอกเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักกินไปนำนี่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ผักสะไล ผักขมจังซี่ไป คุมื้อนี่เศรษฐกิจบ่ดีเนาะพี่น้องประหยัดได้ก็ประหยัดไป อิหยังก็แพงเนาะจ้ะน้ำมันแพง แพงทุกอย่างเลยเนาะจ้ะเนาะ ยอดนี่งามหลายพี่น้อง นี่เนาะจ้าพี่น้อง สาวจันก็ได้มาประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง ได้มาถ้วยหนึ่งเนาะจ้า ก็งาม งามอยู่จ้า กำลังเป็นดอกเหลืองๆ เนาะพี่น้อง เอาไปแกงอ่อม กะกลับบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้อง กลับห้อง เดี๋ยวไปเก็บหมากสะไลทางพุ้นต่อเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าพี่น้อง ผักมะระขี้นกเฮาเนาะ ก็มีส่ำนี้ละจ้า ปลูกไว้ในกล่องโฟมเนาะ ไปมื้อนั้นเอาขยะไปถิ่ม เห็นกล่องโฟมก็เก็บมาอีกจ้าพี่น้อง เอาขี้ดินมาหุบใส่ เลิกงานมามืดก็ยังคุมเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คุมเฮ็ดอยู่ อยากปลูกผักไว้หน้าห้องเนาะ พอได้เก็บกินเวลาเลิกงานมาค่ำๆ มืดๆ แบบบ่อยากไปป่าซี้นะ ย้านงูเนาะ เพราะว่างูหลายเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยมาปลูก นี่หมากอึนำพี่น้อง เบี้ยหมากฮุ่งก็กำลังงามเนาะ เก็บเอาสักหน่อยหนึ่งจ้ะ นั่นพี่น้อง วันนี้สาวจันก็สิมาเอาหัวสิงไค แต่ว่ามันมีหญ้าฮกเนาะ ก็เลยสิถางหน่อยหนึ่ง มันฮกหลาย นี่ละจ้า สวนครัวน้อยๆ เนาะ ดินว่างเปล่าของเฒ่าแก่เพิ่นนี่แหละจ้ะ ขอเพิ่นปลูกพอได้กินพี่น้อง มันแพงหลาย เอาเงินเดือนมาซื้อกินตลอดก็คือสิบ่ไหวเนาะพี่น้อง สิบ่มีเงินเก็บ นี่เนาะจ้ะ เอาสักสามหัวก็พอเนาะ ผักคะก็ โอ้ กำลังแตกยอดงามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวมาหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง หาหน่อไม้แกง แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอ่อมกบ เฮาก็เอาแต่ผักคาดกับหัวสิงไคหรือว่าตะไคร้เนาะ ตะไคร้ก็คือหัวสิงไคเนาะพี่น้อง ไป กลับบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้าพี่น้อง สาวจันก็กลับมาฮอดห้องแล้ว กะก่อนที่เฮาจะไปแกงอ่อมกบเนาะ เฮากะจะไปขั่วข้าวเบื่อเหลืองก่อนเนาะ หรือว่าไผที่ว่าบ่สะดวกขั่วก็จะใส่ข้าวขั่วที่ว่าเป็นสีดำ หรือว่าซื้อเอาก็ได้เนาะ แต่ว่าสาวจันน่ะเฮ็ดกินเองก็จะขั่วเองเนาะ มันจะได้หอมมันเองเนาะ ก็คือว่าจะขั่วให้มันเหลืองๆ หน่อยหนึ่ง หรือว่าบางคนนี่จะใส่ก็เป็นข้าวเบื่อขาวแบบแกงหน่อไม้เลยก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง ก็ได้คือกัน แต่ว่าสาวจันน่ะมักแบบว่าเป็นข้าวเบื่อเหลืองเนาะ มันจะได้หอมนั่นเองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวจันสิไปขั่วข้าวเบื่อก่อนจั่งมาแกงเนาะจ้าเนาะ ก็รอติดตามเบิ่งเด้อจ้า นี่เนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาขั่วข้าวเบื่อกันเลยเนาะจ้าเนาะ เปิดแก๊สก่อน เราต้องคั่วไฟค่อยๆ เนาะจ้ะ บรรยากาศก็ร้อนหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เหงื่อย้อยส่ำเม็ดมะพร้าวเลย นี่เนาะจ้ะพี่น้อง สาวจันทร์ก็สิใส่ใบมะขี้หูดไปนำเนาะ เพื่อความหอม นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ เฮาต้องค่อยๆ คั่วเนาะ ให้ไฟอ่อนๆ การคั่วข้าวคั่วอยากให้มันหอมก็คือว่า อันนี้สูตรสาวจันทร์เองเนาะ ก็คือว่าใส่ใบมะขี้หูดกับใบสิงไคหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพื่อความหอมของข้าวคั่วนั่นเองเนาะ แต่เฮาก็ต้องคนตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาสิปะถิ่มไปทางใดบ่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่คะลน ไฟมันก็จะไหม้ข้าว แล้วก็ไหม้หม้อเนาะจ้ะ อันนี้สาวจันทร์ก็สิขออธิบายหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อ FC ฝั่งไทยเพิ่นบ่เข้าใจเนาะว่าข้าวลน ข้าวลนคืออิหยัง ข้าวลนก็คือคำว่าคน คนไม่ให้ไฟไหม้หม้อ ไม่ให้ข้าวติดหม้อเนาะจ้ะเนาะ เฮาคั่วข้าวเบือได้ที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาตำเนาะจ้ะ ตำใส่ครกเฮาเลย อุ้ย แตกซะแล้วเนาะ เอาใส่ครกจ้ะ หม้อก็ใหญ่หนักจ้ะพี่น้อง เสียงมันสิดังเนาะจ้ะ อยู่หลายคนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ หลังจากที่ว่าเฮาคั่วข้าวเบือเหลืองแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเตรียม อันนี้กบเนาะจ้ะพี่น้อง กบก็คือล้างแล้วซอยแล้วเนาะ ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำเกลือเนาะ ให้ความคาวมันออก อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นพริก พริกป่นเนาะ พริกป่นนี่บ่แม่นพริกขั่วเนาะจ้ะ พริกที่ว่าสาวจันทร์ตำไว้แล้วเนาะ แล้วก็มีเกลือ มีน้ำปลา ปลาร้าหรือว่าปลาแดก ผงชูรสหรือว่าแป้งนัวเนาะ ส่วนผักเฮาก็คือพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยเนาะ ก็คือมะขามเปียก เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดอาหารคาว เฮาต้องใส่ส้มเนาะจ้ะ เพื่อแก้คาวนั่นเอง แล้วก็หมากสะไลขมพี่น้อง หรือว่ามะระขี้นก ผักขาดจ้ะ ผักชีลาว ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไค ต้นหอมเนาะจ้ะ ผักเฮาก็สิมีประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือปอกนำเนาะจ้าพี่น้อง แซ่บๆ ใส่ผักหลายๆ มันจั่งหอมเนาะ มื้อนี้บ่มีผักอีตู่ใส่เนาะจ้าพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง เฮาใส่ตามเฮามีเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ข้าวเบือเหลืองเฮาพี่น้อง ตำแล้ว ละเอียดประมาณนี้แหละเนาะจ้า จ้า เนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอากบลงไปขั่วก่อนเนาะจ้า อันดับแรก ใส่กบเฮาลงไปเลยเนาะจ้า เฮาต้องเอากบลงมาขั่วให้มันสุกก่อนเนาะพี่น้อง บางคนก็อาจจะต้มให้มันเปื่อย แต่สำหรับสาวจันทร์นะ สาวจันทร์จะใช้วิธีขั่ว แต่ถ้าว่ามีถ่านไฟก็เอากบไปเผาไฟหรือว่าลนไฟก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งจะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมนั่นเองเนาะ เอาไปเผาไฟก่อน เอาไปเผาหรือว่าเอาไปเผาก่อนเนาะ เอาไปเผา แล้วก็มาตัดเป็นตอนล้างน้ำ แล้วก็จั่งมาขั่วอีกทีหนึ่ง แล้วจั่งมาแกงเนาะจ้ะพี่น้อง เฮากะว่ากบมันสุกใกล้เปื่อยแล้วเนาะ เฮาก็เอาหมากสะไลกับมะเขือลงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันนานเปื่อยนั่นเองเนาะ มะเขือ หลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำเปล่ามาเติมใส่เนาะจ้ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ตอนนี้กบเฮาก็เปื่อยเนาะ มะเขือก็สุกแล้ว เฮาก็สิมาปรุงเนาะพี่น้องเนาะ มาปรุงรสชาติจ้า เนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่น้ำปลาลงไปก่อนหน่อยหนึ่งจ้า เฮาบ่ฟ้าวใส่เกลือเนาะ เฮาซิมเบิ่งก่อนว่ามันจาง เฮาจั่งใส่เกลือทีหลัง แล้วก็หมากเผ็ดป่นเนาะจ้า น้ำปลาร้าเนาะจ้า ผงชูรส หรือว่าแป้งนัวเนาะจ้า ใส่หน่อยหนึ่ง ขาวจั๊วะเลย ผมหล่นหมดบัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บเลยเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดมักนัวก็ใส่ได้หลายโลดเด้อจ้า แต่ว่าคุมื้อนี้แป้งนัวแพงเนาะพี่น้อง ใส่หน่อยหนึ่งก็พอเนาะ พอมันนัวๆ หน่อยหนึ่ง ใส่กินหลายก็บ่ดีเนาะจ้าเนาะ ใส่พอดีพอดีก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้าเนาะ มักนัวก็ใส่ได้หลาย บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ข้าวเบื่อเหลืองเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ มันหอมก็ญ้อนข้าวเบื่อเหลืองนั่นแหละเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป พอล้นแล้วเฮาก็ใส่ผักลงไปเนาะ มันยาวหลายเฮาก็ตัดออกเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยจ้า <coughs> ว้าย รสชาติพอดีแล้วพี่น้อง แซ่บขมอำลำจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาก็มาตักใส่ถ้วยกินเลยจ้า ปิดไฟก่อนเนาะ นี่เนาะจ้าพี่น้อง หน้าตาแกงอ่อมกบเฮาก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้า ผู้ใดอยากกินแกงอ่อมกบก็ไปเฮ็ดตามสาวจันทร์ได้เด้อจ้า ก็ง่ายๆเนาะ เฮ็ดกินง่ายๆเนาะจ้าพี่น้อง บ่มีหยังยากเนาะจ้าพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้สาวจันทร์ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันทร์ในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้สาวจันทร์ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน สบายดี